สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกันยายนปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่โคจรได้ตำแหน่งที่ดี แล้วก็มีกำลังที่เข้มแข็งมากๆอยู่หลายดวงเลย ซึ่งก็จะส่งผลนะคะทำให้บรรยากาศโดยรวมในชีวิตของชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น หลายคนนะคะจะมีความเครียดความอึดอัดความกดดันน้อยกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดาวศุกร์จะไปโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ส่งผล ดีนะคะ ให้ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณจะมีเรื่องของความสุขที่มากขึ้น ดาวโชคลาภที่กุมอยู่กับดาวประจำตัวของคุณก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุน มีเกณฑ์ในเรื่องของความสมหวังนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น มีความสบายใจมากขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น เรียกว่าจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ ชีวิตจะถูกปลดล็อกให้กลับมาตั้งหลักตั้งตัวได้ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นเดือนที่คนราศีเมถุนจะโอเคมากขึ้นในหลายๆเรื่องเลย เริ่มจากเรื่องของโชคลาภและการเงินกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าในวันที่ 3 กันยายนนี้ ดาวพระเกตและการเงิน หรือว่าพระเกตจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพการเงินเรือนการเงินของคุณ และตัวคุณเองก็ยังมีดาวเสาร์โคจรเล็งกับเรือนการเงินอยู่ ทำให้บางครั้งหลายคนอาจจะยังมีความเครียดความกดดันคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ การหาเงินหาทองอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ ในวันที่ 8 กันยายน ดาวศุกร์จะย้ายเป็นเกษตรในราศีตุล ซึ่งเป็นภพปุตตะของคนราศีเมถุน ดาวศุกร์ย้ายจากการเป็นนิจกลับเป็นเกษตร ก็ทำให้ดวงดาวมีกำลังมากขึ้น ทำให้เรื่องของการเงินในช่วงนี้คนราศีเมถุนจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งนะคะ จะเป็นจังหวะที่หาเงินได้เยอะขึ้นด้วย ปุตตะก็หมายถึงสิ่งใหม่ๆ หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็หมายถึงว่าคุณก็จะมีช่องทางใหม่ๆที่จะมีเงินเติมเข้ามาในกระเป๋านะคะ คนที่ค้าขายเกี่ยวกับความสวยความงาม แฟชั่นเครื่องดื่มอาหารจะเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีมีกำไรนะคะ นอกจากนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตรในราศีกัน จะส่งผลดีมากๆนะคะในเรื่องของสินทรัพย์ หลายคนจะมีโอกาสในเรื่องของบ้านรถที่ดินในระยะนี้นะคะ สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปพระเกตุได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน ตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน พระเกตุเป็นดาวบุญ เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงิน แปลง่ายๆก็คือบุญที่คุณเคยสร้างสมเอาไว้จะหนุนนำทำให้เกิดโชคลาภ ทำให้เกิดความโชคดีเกี่ยวกับการเงินและก็รายได้ของคุณ การที่พระเกตุเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ ถ้าคุณเป็นคนมีเงินเยอะอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่น เอาเงินไปทำบุญ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังลำบากอยู่นะคะ เดือดร้อนขัดสนอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจะกลับมาคอยช่วยเหลือ ทำให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงิน จากผู้ใหญ่จากคนใจบุญ หรือจะมีเงินเข้ามาแบบฉับพลันทันใด หลายคนอาจจะมีความสมหวังเกี่ยวกับการเงิน การที่จะมีลาภมีผลเข้ามา มีลางสังหรณ์ด้านการเงินที่แม่นยำมาก นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีของการไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีเกณฑ์จะสมหวังอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ พระเกตุยังโคจรได้ตีโกนถึงดาวศุกร์ ก็มีโอกาสในเรื่องของการได้ซื้อหวยซื้อสลาก แล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่นะคะ เอาละค่ะ ถึงแม้ว่าภพการเงินเรือนการเงินจะถูกดาวเสาร์เข้ามากดดัน แต่ดวงดาวอื่นๆที่เหลืออยู่นะคะ ยังโคจรให้ลาภให้ผลให้โอกาสดีๆ ที่จะให้โอกาสดีๆกับคนราศีเมถุนนะคะ หากคุณกำลังลำบากคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนใจดีหรือจาก คนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็ได้ หรือถ้าช่วงนี้ไปนะคะ คุณต้องการกู้ยืมต่างๆ ก็สามารถทำได้สำเร็จลุล่วง ดังนั้นดูแล้วนะคะ จากภาพรวมการเงินโชคลาภการเงินเดือนกันยายนนี้ถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้นะคะ คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และไม่ว่าจะมีเงินมากน้อยแค่ไหนก็ตาม หรือหากคุณมีปัญหาภาระหนี้สินอยู่ จะเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่สามารถที่จะเคลียร์หนี้ได้ ทำให้มีสภาพคล่องที่ดีมากขึ้นเลยนะคะ ส่วนเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะคะ ถ้าจะบอกว่างานของคุณในเดือนนี้ดีมากๆ หรือว่าดีเลิศเลอมาก ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าดาวพฤหัสในช่วงนี้เขายังโคจรพัก โคจรถอยหลังอยู่ ดังนั้นบางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าติดขัดอยู่ หรืออาจจะมีปัญหาเก่าๆที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเข้ามา หลายคนที่ยังตกงานอยู่พักงานอยู่ ก็อาจจะทำให้ค้าขายไม่เต็มที่ อันนี้เป็นผลมาจากดาวพฤหัสนะคะ แต่ว่าดวงดาวอื่นๆในดวงชะตายังโคจรให้คุณให้ประโยชน์กับคนราศีเมถุน ซึ่งก็ทำให้ใครนะคะที่ยังมีงานประจำทำอยู่ คุณก็ยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เอลิ โคจรเป็นมหาจักรก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ ยิ่งสู้ยิ่งสำเร็จนะคะ ก่อนวันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์ยังโคจรให้แสงกับดาวพฤหัส ดาวการงานของคุณ หลังจากนั้นนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปโคจรร่วมกับดาวพุธแล้วก็ดาวอังคาร เรียกว่าทั้งเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคุณในเรื่องของงาน บางกิจการก็สามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะ คนตกงานหางานคุณก็จะพบช่องทางในการก่อร่างสร้างตัว จะหางานได้จะมีงานมาให้ทำ หรือในเรื่องของการสอบแข่งขันการเรียนการศึกษา การสอบเข้าเรียนต่อการเข้าทำงานต่างๆช่วงนี้ เรียกว่าคนราศีเมถุนนะคะ มีเกณฑ์สำเร็จสูง เพราะว่าดาวอังคารโคจรเป็นมหาจักรนะคะ ก็จะทำให้คนราศีเมถุนมีโอกาสดีในเรื่องของการที่จะเอาชนะคู่แข่งขัน เอาชนะศัตรูได้ นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณที่โคจรเป็นมหาอุดและเกษตร ก็จะทำให้ตัวของคุณเองเด่นมากๆในเรื่องของการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินช่วงนี้ งานออนไลน์งานเจรจางานเขียนงานประพันธ์ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ใครที่คิดจะตั้งต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณนะคะ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนกันยายนนี้นะคะ ตอนนี้ดาวความรักของคุณกำลังโคจรถอยหลัง ดังนั้นหลายคนจะมีโอกาสที่คนรักเก่าจะย้อนกลับมาหานะคะ แบบที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ ดาวพฤหัสในภพสุภะก็จะเหมาะกับความรักในระยะไกล การที่มีแฟนเป็นคนต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรประมาณนี้ คนโสดหรือคนที่เพิ่งคุยกันอาจจะต้องเน้นพูดคุยทางออนไลน์กันไปก่อนนะคะ ส่วนคนมีแฟนเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์โคจรได้มาตรฐานที่มั่นคง แล้วก็จะทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จดี สำหรับผู้ที่กำลังมีปัญหากันนะคะ ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกัน แล้วก็กลับมารักกันได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ